กองวิเคราะห์น้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้บริการตรวจสอบคุณภาพน้ำบาดาลแก่ประชาชน และองค์กรต่างๆ โดยมีขั้นตอนการให้บริการดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ขอรับบริการยื่นคำขอวิเคราะห์น้ำและตัวอย่างน้ำไม่น้อยกว่า 1.5 ลิตร พร้อมชำระค่าวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำตัวอย่างละ 1,200 บาท ได้ที่สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรุงเทพมหานคร ขั้นตอนที่ 2 สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล จะส่งเอกสารคำขอวิเคราะห์น้ำพร้อมตัวอย่างน้ำบาดาล ให้กองวิเคราะห์น้ำบาดาลดำเนินการ ขั้นตอนที่ 3 กองวิเคราะห์น้ำบาดาล รับคำร้อง พร้อมตัวอย่างน้ำบาดาล โดยตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วน และลงวันที่รับตัวอย่าง ขั้นตอนที่ 4 เจ้าหน้าที่กองวิเคราะห์น้ำบาดาลดำเนินการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำ ขั้นตอนที่ 5 แจ้งผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำบาดาลต่อผู้รับบริการ เมื่อตัวอย่างน้ำบาดาลส่งถึงกองวิเคราะห์น้ำบาดาล ใช้เวลาตรวจสอบไม่เกิน 15 วันทำการครับ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมเรื่องการส่งตัวอย่างน้ำบาดาล ติดต่อสอบถามได้ที่สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล โทร 02 666 7324 ในวันและเวลาราชการ